สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ เจ็ด บาท IDLERPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง แอล ดี Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ หรือว่าใครเป็นสาย Re-ไอ ดี นะครับสามารถโคลนหลาย ๆ หน้าจอ แล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้ แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับ และก็ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมทาง แอล ดี Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แจกเงินทั้งหมด สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะ แล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ย สามารถดาวน์โหลด แอล ดี Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณ เจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับที่ชื่อว่า Energy Blast นะครับหรือว่าถ้าเราคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับหรือว่าพิมพ์ตามที่ผมพิมพ์เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นนะให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะครับอ่าสังเกตจะอยู่ตรงนี้เป็นรูปหน้าโบลี่ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกม Dragon Ball เป็นแบบ Turn Based IDLERPG ตัวเกมเนี่ยคลิกเข้ามาเนี่ยจะเขียนว่าทดสอบอ่ะทดลองใช้ก่อนเปิดตัว ตัวที่พิมพ์ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกมหนีลิขสิทธิ์อันนี้พูดตามตรงเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยโดยปกติเนี่ยผมรู้สึกว่า mechanic ของเกมอ่ะที่เป็นพวกแบบ Turn Based IDLERPG ที่เป็นเกมแบบอนิเมะจากเกมอื่นๆน่ะ ถ้าเท่าที่ผมดูเนี่ย mechanic skill หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดหมดเลย ลองไปดูหลายๆตัวละครได้นะครับ เหมือนก๊อป skill กันมา แต่ว่าใช้โมเดลเนี่ยอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเกมเนี้ย skill อ่ะมันแบบมีความ iconic ของ Dragon Ball เข้ามาด้วย การบิวทีมการใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยและผมรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยเปิดเมื่อวันแรกนะ สิบเก้า กรกฎาคม วันนี้เป็นวันที่สองเนาะก็คือ ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วตัวเกมอ่ะไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์วังอลังการ อย่างเช่นวันนี้เปิดเกมมา สอง วันแล้วใช่ไหมยังมีแค่เซิร์ฟหนึ่งอยู่นะ เพราะฉะนั้นตัวเกมก็รู้สึกว่าเออไม่ได้แบบเปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟจนแบบเซิร์ฟมันแบบล้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวเกมอย่างที่บอกคือผมมาดูแล้วอะทั้งแอนิเมชันทั้งเรื่องการแจกของในเกมโคตรเยอะนะครับแล้วก็ตัวเกมอะ mechanic มันค่อนข้างน่าโอเคนะครับแต่ถึงแบบตัวเกมมันจะเป็น turn based IDLERPG แบบที่เรารู้ๆแหละว่าเฮ้ยใส่ทีม สีนี้ครบ ห้า สี หก สีก็จะบวก status เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ mechanic ของตัวละครน่ะผมว่ามันมันน่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยนะ ตัวเกมอ่ะเมื่อเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนภาษาไทยให้เราเลย แล้วเขาจะ login แบบ Great ไอ ดี ให้เราเลยเริ่มต้นนะครับ ถ้าใครอยากไปอ่าสมัครหรือว่าผูกบัญชีเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้ามาในเกมแล้วนะ อ่าสักครู่นะครับ อ่าสมมติอ่าปัจจุบันมีอ่ามีหนึ่งเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือแบบรู้สึกว่ามันโอเคกับการไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์เยอะด้วยนะ คนจะได้ไม่แบบแห่หนีไปเซิร์ฟอื่นอะไรอย่างนี้กัน อ่าตัวเกมเนี่ยถ้าสมมติเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเราเล่นไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยอ่าเราจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนนะเปลี่ยน ไอ ดี ปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรา สังเกตเราสามารถลงทะเบียนหรือว่าสมัครอีเมลสมัคร ไอ ดี ได้เรื่อยๆ ในการรี ไอ ดี เผื่อใครอยากทำใช่ไหมแล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็น ไอ ดี Great แล้ว ไอ ดี เราดีอ่ะกด Login Great ใหม่อีกรอบอ่าแล้วก็กดไปผูกบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับผูกบัญชีปุ๊บก็ใส่อีมงอีเมลอะไรไปก็ว่ากันไปนะส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้แบบว่ากะว่าจะเล่นเซิร์ฟแรกเป็นเซิร์ฟหลักนะกะว่าจะไปเล่นแบบเซิร์ฟสองเซิร์ฟสามเพราะว่าเซิร์ฟแรกเนี่ยเก็บประสบการณ์ก่อน mechanic ที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ ตัวละครแจกฟรีเนี่ยค่อนข้างเก่ง ทรังร่างอนาคต
勝負というものは
ทรังแต่ละตัวละครเนี่ยจะมี mechanic ไม่เหมือนกัน
一気に決着をつけるものだ。
อย่างเช่นทรังเนี่ยจะมี passive ที่ สาม ก็คือเมื่อสังหารศัตรูได้จะได้อัตรา critical นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์อ่าประมาณนั้น แต่ว่าถ้าสมมุติเรามีทรังร่างธรรมดาเนี่ยแล้วตัวทรังอยู่ในสนามสังหารเนี่ยตัวของเราและทรังร่างธรรมดาก็จะได้เอฟเฟกตัวของอัตรา critical แปดเปอร์เซ็นต์นั้นด้วย เออทรังร่างธรรมดาคือตัวนี้ครับ
俺の封印を解いたのは。
นี่ และตัวละครแบบเติมเงินครั้งแรกอย่างเช่นตัวของโกฮังวัยรุ่นอย่างเงี้ย
戦いたくないんだ。
ถ้าสมมุติเรามีโกคูในทีมเนี่ยนะครับ
殺したくないんだよ。
โกคูในทีมเนี่ยอัตราการใช้ skill นี้จะมีโอกาสติด cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหดนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าตัวแบกของจริง เพราะว่าถ้าเพื่อนตายมันเก่ง <laughs> เพื่อนยิ่งตายมันยิ่งเก่ง แล้วถ้าเราเลือดลดเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะได้โล่ barrier หกสิบเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีของเรา ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าใกล้เคียงกับตัวแสงมืดเลยนะครับ แล้วพอเรามาดูโกคู โกคูเนี่ยจะมีอีเวนต์ login เอ่อแปดวันป่ะ อ่า login แปดวันแจกฟรีนะครับ เป็นร่างธรรมดานะ แล้วก็ แปด วันเนี่ยจะได้ตัวของร่างซูเปอร์ไซย่า God นะครับ นี่ตัวนี้ เป็นไง เออธาตุแสงนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ ถามว่ามันโหดไหม มันก็โหดอยู่ตรงที่ skill ของเขาเนี่ยนะครับ เมื่อเพื่อนตายเนี่ย เราจะแปลงเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าก็คือบวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกอัตรา cri สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ speed สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีคุรุลินอ่าจากตอนแรกเนี่ยนะฮะอัตราการแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าหนึ่งรอบเนี่ยจะเพิ่มอีกเป็น หนึ่ง รอบนะครับก็คือเป็นสอง turn นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันก็จะแบบจากตอนแรกซูเปอร์ไซย่าสาม turn ใช่ไหมคุรุลินเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ turn เพิ่มอีกหนึ่ง turn เป็น สี่ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้เรามาดูคุรุลินครับเรามาดูคุรุลินหน่อยคุรุลินเนี่ยนะครับเป็นตัวละครระดับตำนานนะระดับต่ำกว่าพวกนั้นนะ
修行の成果を見せてやる。
คุรุลินเนี่ยมันจะมี passive ที่ สี่ ครับที่หากเรามีหมายเลข สิบแปด อยู่ในสนามเนี่ยเมื่อเริ่มต้นนะฮะในแต่ละรอบเนี่ยหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายทั้งเราทั้งเขานะอ่าตายเนี่ยนะเราจะใช้ เอช พี เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพันธมิตรเนี่ยที่เหลือรอดนะ ในการชุบชีวิตตัวของพันธมิตรที่ตาย และจะได้ฟื้นคืนเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ และก็พลังงานก็คือเกจ ulti เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่สามารถ trigger ได้หากไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ถ้าสมมติคุรุรินเนี่ยยังติด stun อยู่จะไม่สามารถใช้ skill passive นี้ได้อะไรประมาณนั้น พูดง่ายๆคือไม่สามารถขยับได้ เพราะฉะนั้น mechanic ของมันเนี่ยก็จะเป็นการชุบชีวิตตัวเองได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วถามว่ามันมี skill นี้ทำไม ตอนแรกผมก็งง skill ที่สามครับ เมื่อตายเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้พันธมิตรทั้งทีมสองรอบ แต่ skill มันสามารถทับซ้อนได้ห้าครั้ง ผมก็เลยรู้ว่า อ๋อ skill สามแม่งเอามา combo กับ skill เฮี้ยนี่ <laughs> แม่งก็จะแบบเพิ่ม damage อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้น โอ้โห ตัวแม่งบันเทิงเริงรมย์นะ แล้วก็หมายเลขสิบแปดเนี่ย อย่างที่บอกมันก็จะมี mechanic ของ skill ของมันน่ะเพิ่มเข้ามาด้วยเมื่อมีตัวนู้นเมื่อมีตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวละครบางตัวเนี่ยก็จะเก่งไปเลยอย่างเช่นพวกแสงมืดอย่างเงี้ย แต่ว่าแสงมืดเนี่ย ตัวละครบางตัวก็เก่ง ตัวละครบางตัวก็เฉยๆ อย่างเช่นจีเลนเนี่ยผมคิดว่ามันจะเก่งนะ แต่เล่นยากเล่นยากแบบไปใช้ตัวละครโกฮังดีกว่านะครับ ดูทรงอ่ะเออค่อนข้างเล่นยากแต่บางตัวละครยืนโง่ๆก็เก่ง อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ย ยืนโง่ๆก็เก่ง ยืนให้คนอื่นตีก็เก่งอย่างเงี้ย อย่างเช่นไอ้เนี้ยเออยืนให้เขาตีก็เก่ง อ่าตัวของแบบไอตัวโกคูซูเปอร์ไซย่า God เนี่ยผมคิดว่ากึ่งๆนะฮะเพราะว่าอัตราแบบการโจมตีออกไปหรือเรียกง่ายๆว่า combo อ่ะโอกาสติดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งรอบอ่ะนะครับสมมุติเริ่มรอบเราเราก็มีโอกาสใช้ได้หนึ่งครั้งอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอัพเต็มเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่หรือว่าโจมตี combo อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวผมก็เลยมองว่ามันวัดดวงค่อนข้างเยอะเออประมาณนั้น ตัวละครที่ยืนโง่ๆอีกตัวหนึ่งที่เก่งเลยก็คือไอ้นี่ คือฟื้นฟูเลือดตัวเองได้เรื่อยๆอ่ะนะครับแล้วทำให้อีกฝ่ายติดสถานะแบบ อ่าลดเลือดอ่ะนะครับไอตัวเนี้ยนะครับเมื่อปล่อยถ้าไม่ตายเนี่ยจะสูญเสียเลือดตาม เอช พี สูงสุดของบู ยิ่งบูเลือดเยอะเนี่ยอีกฝ่ายก็เสียเลือดเยอะอะไรประมาณนั้น แล้วก็ไอเนี่ยเก่งเวอร์เลย ยืนเฉยๆอ่ะใช้ skill ไปอีกฝ่ายก็แบบติดแบบ มันติดสถานะแบบโดนโดนแบบสมมติไอเนี่ยใช้ skill ใช่ไหมและอีกฝ่ายฟื้นฟูเลือดอ่ะมันเอาอัตราฟื้นฟูเลือดที่ใช้ครั้งนั้นอ่ะไปลดเลือดของอีกฝ่ายแทนแทนที่จะเป็นการฟื้นเลือดเออพวกเนี้ยมันค่อนข้างเก่งนะครับบางตัวละครก็เฉยๆอย่างที่บอกนะครับส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่าการเล่นเนี่ย เล่นตัวธรรมดาก่อนก็ได้ บอกเลยว่าเล่นตัวธรรมดาก่อนก็ได้เพราะแสงมืดเนี่ย มันหายากนะครับแล้วก็กาชาเนี่ยถ้าเป็นกาชาธรรมดาเนี่ยอัตราออกตัวละครห้าดาวคือ หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ถือว่าเกลือของผมเคยเปิดครั้งหนึ่งได้สามตัวละครนะครับห้าดาวแต่ต่อจากนั้นหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งไม่ได้ที่อะไรเลยเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็อัตราออกเนี่ยส่วนตัวคิดว่าแสงมืดก็ออกยากเหมือนเดิมนะออกยากเหมือนเดิมแล้วก็มันจะมีตู้พิเศษที่มาเป็นแบบตัวซูเปอร์ไซย่า God นะฮะจะมีโปรโมชั่นเติมเงินด้วยอย่างที่ผมบอกว่าโปรโมชั่นเติมเงินเนี่ยส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างแพงนะแล้วก็เกมประเภทนี้แทนที่เราจะเลือกซื้อตัวละครน่ะไปเลือกซื้ออาวุธ มาใส่ให้ตัวละครธาตุดินน้ำลมไฟดีกว่าไปทำธาตุแสงมืดถ้าใครงบไม่ได้เป็นหมื่นเป็นสองหมื่นนะเออซื้อพวกตัวละครพวกเนี้ยมาอัพแบบมาอัพตัวละครธรรมดาเนี่ย มันน่าจะดีกว่าอ่ะอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมองส่วนตัวก็คิดว่าพวก อี เอ็กซ์ พี เนี่ยซื้อมาแล้วก็ไปซื้อพวกอาวุธเนี่ยจะคุ้มค่ามากกว่าอะไรประมาณนั้นนะอ่ะแล้วก็มันสามารถเปลี่ยนได้นะเราไม่อยากได้ตัวนี้เราอยากได้ตัวของบูอยากได้ตัวนี้อ่าแชมป้าหรือว่าอยากได้ตัวเนี้ยนะครับเคฟล่าเนี่ยอะไรเราก็สามารถเปลี่ยนได้เออนะแล้วก็อันนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นที่เป็นโปรโมชั่นซื้อแล้วได้ตัวละครนี้เลยนะครับวิชซึ่งเก่งมากสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้นะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดเพื่อนได้บวกพลังโจมตีเพื่อนได้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างออลาวนะครับ สามพัน บาทเนี่ยเราจะได้สามสิบแปดใบกาชานะเอามาเปิดตัวนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ถามว่าคุ้มไหมผมว่าขึ้นอยู่กับดวงนะครับเพราะว่าโอกาสออกตู้นี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตู้เลยนะครับเราเลือกตัวไหนเนี่ยสมมติผมอยากเปลี่ยนเป็นบูนะ ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ถ้าคุณไม่ได้เปิดถึงแบบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งอ่ะก็ถือว่าถือว่าเกลือเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีการแข่งอันดับว่าอันดับหนึ่งอ๋อนี่ไงอ๋อแข่งอันดับมีอยู่นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้ของรางวัลเป็นตัวของอาเศษหุ่นยนต์ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์อะไรประมาณนี้สัตว์ขี่หรือไม่ก็อะไรเพราะว่า costume เนี่ยมันจะเขียนว่า costume เลยอันนี้เป็นหุ่นยนต์นะน่าจะเป็นพวกแบบไม่สัตว์ขี่ก็แบบไอตัวสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะเออโอ้ก็ถือว่ามีการแข่งขันอันดับอยู่นะอ๋อนะตอนแรกอ่ะตอนแรกมันไม่เด้งมานะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะคือไม่เด้งมาเลยอ่ะแล้วตู้นี้ไม่มีการแข่งขันนะแสดงว่ามาเปิดตู้นี้ดีกว่านะครับมาเปิดตู้นี้ดีกว่านะโอ้อันดับสี่ก็เปิดไปห้าสิบครั้งแล้วอ่ะเติมไปก็รวมๆมาประมาณ ห้าพัน แล้วอ่ะนะเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็เสียอ่าเสียเพชรธรรมดาเนี่ยในการเปิดใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครมีงบเนี่ยก็ซื้อตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่นะซื้อได้ครั้งเดียวนะครับใครอยากทำวิชเนี่ยก็จัดไปไฟรุ่นนะครับนะแล้วก็ ตัว mechanic เกมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันว่า เรียกได้ว่าเป็นการเล่นเนี่ยนะครับมันจะประมาณแบบไอแบบ turn-based IDLERPG ธรรมดานะครับมีการกดคูณสามแต่ว่า skill มันค่อนข้างสวยนะเออตอนปล่อย skill ตอนปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะค่อนข้างสวยอ่ะลองดูแบบธรรมดาคูณสองดูนะครับเนี่ย อ่ะพวกโกคูพวกอะไรเนี่ยมันจะมี mechanic ของการใช้ skill แบบเนี่ยช้างก็ฟันโชโชโชไอ้ทั้งนี่โกงมากแล้วมันแจกฟรีนะทั้งอ่ะเออเปิดกาชาครั้งแรกคือได้นะครับแม่งเก่งชิบหายนะครับตีแล้วแบบตีแบบตีแนวแบบแนวแนวกลางอ่ะอ่าตีแถวกลางแล้วแบบติดเลือดไหลด้วยนะครับโอ้โหคือแม่งแรงจัดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น mechanic ใครชอบ turn-based idle เนี่ยก็มาเล่นตัวนี้ได้นะครับประมาณนี้ อันนี้ไงหุ่นยนต์ใช่ไหมเนี่ยนะครับ เก็บทั้งหมดนะครับ หุ่นยนต์ อ่า นี่ เราเสียตัวเนี้ยเพื่อซื้อ อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นระบบหุ่นยนต์แน่เลย อ่า นี่นี่ระบบหุ่นยนต์ปลดล็อกตอนเลเวล ห้าสิบสี่ นะครับ อ่า แสดงว่าถ้าใครมีตัวของเศษเนี่ยนะ ก็จะได้เปรียบคนอื่นไป แล้วก็ตัวเกมเนี่ย มาวันแรกเนี่ยกิจกรรมยังไม่ค่อยเยอะ มาวันที่สองเนี่ยไม่รู้มันแจกอีนุงตุงนางอะไรเยอะแยะ ไอตัวกิจกรรม login แปด วันเนี่ย มาวันที่สองนะ แต่ว่าพอมาวันที่สองปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถรับรางวัลวันที่หนึ่งกับวันที่สองได้เลย เออ ไอพวกแบบกิจกรรมพวกเนี้ย อยู่ๆมันก็เข้าวันที่สองเลยอะไรประมาณนั้นเนี่ยแจกใบกาชาสิบใบ อ่าแจกอันนี้คือใบกาชาแบบ ถ้าจะให้พูดก็คือเป็นมันจะมีเปิดกาชาธรรมดาใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวของอีกอันนึงอ่ะ มันจะเป็นศูนย์ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือมันคืออะไรวะแป๊บนึงนะ อัญเชิญอ่ะนี่นี่นี่มันคือตัวนี้ครับค่ายอัญเชิญ ค่ายอัญเชิญเนี่ยจะเป็นการเลือกธาตุเลยว่าเราจะเลือกธาตุอะไรนะครับ ซึ่งแสงมืดก็ได้ สังเกตจะมีโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตัวละครแสงมืดนะ ศูนย์จุดห้า ถ้าเรามาดูตัวละครระดับธรรมดาล่ะ ศูนย์จุดสาม เห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวละครธรรมดาก็จะมีโอกาสออกตัวละครห้าดาวแท้เนี่ยเยอะกว่าแสงมืดนะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ย สามารถซื้อได้จากร้านค้า ร้านค้าเนี่ยจะมีการลดราคาทุกวันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ อ่า จากตอนแรกเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ อ่า สองร้อยห้าสิบ เพชรนะ เหลือ ยี่สิบห้า ตัวนี้จาก สองพัน ก็เหลือ หนึ่งพัน ผมก็ซื้อไปเพื่อเอามาเปิดตัวนั้นแหละนะครับ แล้วก็กิจกรรมอ่ะ เติมครั้งแรกได้โกหัง เก่ง เก่ง บอกเลยว่าเก่ง อันดับหนึ่งก็ใช้ตัวนี้มันเก่งมากนะครับ เพื่อนตายแล้วมันเก่งอ่ะนะ แล้วก็อันนี้คือพวก login รายวันนะครับ แล้วก็การ์ดเดือนเนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ mechanic ของเกมพวกเนี้ย ถ้าสมมุติเราเติมเงินใช่ไหม ปกติเกมอื่นเราอาจจะต้องซื้อการ์ดรายเดือน แต่ว่าเกมนี้คือถ้าเราเติมครบ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เราจะได้การ์ดรายเดือนฟรี ถ้าเราเติมครบประมาณ หกร้อย บาทใช่ไหมนะครับ สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลเนี่ย เราจะได้บัตรรายเดือนตัวนี้ฟรีไปเลย สามสิบ วัน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อ เออ ค่อนข้างโอเค อันนี้เป็นตัวของอ่าเรียกได้ว่าเป็นเราต้องเติมเงินน่ะนะครับ ในการแบบได้ของมาก็คล้ายๆกับพวก Battle Pass อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็จะได้พวกของตัวนี้ไปนะ ใครอยากเอาไปอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็มาซื้อตัวนี้เพราะว่ามันจะได้การเลือกตัวละครแสงมืดด้วยอะไรประมาณนี้มันก็เลยค่อนข้างแพงนะ อ่า แต่ว่ามันได้ทรัพยากรอย่างอื่นเอาไปอัปเกรดอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเจ็ดวันเนี่ยเราจะได้เศษตัวละครธาตุเอาไว้อัปเกรดตัวละครเป็นระดับสีม่วงเลยนะ เออ นะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกัน อันนี้ pass นะครับ ก็สามารถเติมเงินได้นะครับ pass อันนี้อ่ะอันนี้อันเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งคือถ้าใครซื้อใช่ไหมมันจะมี stack นะทับซ้อนนะตั้งแต่อ่าตรงนี้ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าแล้วก็อันนี้คือหนึ่งร้อยได้ใบกาชาได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยใครซื้อเราก็ได้ของนะอ่าประมาณนี้เนี่ยเรามาดูได้ว่าเอ้ยมันมีสิทธิพิเศษนู่นนี่นั่นอะไรบ้างที่เราต้องซื้ออันนี้ต้องซื้อนะเพิ่งมานะอ่ามันจะได้สิทธินู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เหมือนจะได้ใบกาชานู่นนี่นั่นด้วยนะครับอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยได้ใบกาชาสิบใบแล้วก็ได้ไอ้ตัวนี้นะครับที่อัญเชิญเนี่ยห้าลูกด้วยนี่มารับของพวกนี้ได้นะครับนี่ของของเนี่ยเยอะมากผมว่าผมจะรับของอีกอันนึงอยู่นะคืออะไรวะอ่ะอันนี้เป็นโปรโมชั่นเติมเงินนะครับสังเกตว่าปกติเราสามารถซื้อของเนี่ยในอ่า Google Play ได้เลยแต่ว่าตัวนี้จะไปในเว็บไซต์แล้วมันจะได้อ่าเรียกได้ว่าเป็นเรียกได้ว่าโปรโมชั่นเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่ะง่ายๆนะครับเหมือนเหมือนกับเติมแบบสมมติผมกดไปตรงนี้นะอ่านี่มาดูราคาของครับนี่อ่านี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลเนี่ยเราจะได้ตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกกับอีก แปดร้อยเก้า ไอตัวเนี้ยนะครับเงินเนี่ยมันเอาไว้ซื้อของในตัวเกมอีกทีหนึ่งนั่นแหละเออนะครับเนี่ยแต่ว่ามันจะเติมในเนี้ยมันจะคุ้มกว่าประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะลองอ่าทำคลิปเติมเงินมาให้เพื่อนๆอยู่นะสักคลิปหนึ่งนะเพราะว่าเติมในเว็บเนี่ยยังไงมันก็คุ้มกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับของก่อนเพราะว่ามันมีของเยอะอยู่นะอันนี้ไม่ต้องซื้อนะไม่ค่อยคุ้มนะครับอธิษฐานเนี่ยกิจกรรมมันมีเยอะนะมีของรางวัลให้เล่นด้วยนะครับโว้อันนี้ราคาพันหนึ่งนะนะครับอ่าเนี่ยได้รางวัลเพิ่มแล้วเนี่ยได้ของเยอะนะครับนี่มันจะมีแบบรางวัลนู่นนี่นั่นด้วยนะให้เราดูได้ว่าเอ้ยมีโอกาสออกอะไรบ้างนี่ตรงนี้นะครับอันนี้คือของดีสุดละอันนี้ skin ของวิสนะครับนี่อ่าได้ skin มาก็ตึงกว่าเพื่อนอ่ะง่ายๆมันจะมีการแข่งขันได้ตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้อ่าเป็นการเล่นแข่งขันนะโอเคเดี๋ยวผมไปรับของก่อนมันจะมีอันนี้เป็นภารกิจเลเวลตัวละครถึงนะลองเข้ามาดูอันนี้ที่หนึ่งในปัจจุบันนะครับมีเซิร์ฟเดียวนะที่หนึ่งอย่างที่บอกโกฮังมันทำง่ายอ่ะแล้วมันเก่งนะครับอ่าแสงมืดตัวอื่นก็ค่อนข้างทำยากนะครับก็ลองเล่นดูได้นะครับช้างอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเก่งนะครับอ่ะเอาตัวละครไปอันดับแข่งขันอันดับค่าพลังนะครับเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีมันจะมีอันนั้นให้ผมซื้ออ่ะอันนี้ผมยังไม่ซื้อนะมันจะมีอ่ะอันนี้เล่นดูครับอันดับสูงสุดก็จะได้ตัวของเอ่อโอ้ถ้าเราอันเนี้ยเก็บได้ฟรีนะอันดับสูงสุดก็คือโกคูนะร่างธรรมดาโอ้ใบกาชาสามอันโอเคเออมันจะมีลูกแก้วกลมๆอีกอันนึงอ่ะห้าลูกอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีให้ให้แบบว่าอันไหนวะเดี๋ยว อ่านี่นี่นี่รับของครับ รับของ แล้วก็อ่ะกิจกรรมอันนี้คือเปิดกาชาฟรี สองพัน ครั้ง ซึ่งถ้าเราเลเวลถึง ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เราจะได้เลือกตัวละครฟรี อย่างเช่นปัจจุบันผมเลเวลสามสิบ ใช่ไหมนะมันจะเปิดกาชาฟรีครับ ซึ่งมันมันได้โอกาส ห้า ดาวแน่นอน แต่ว่าตัวละครระดับสีอย่างเงี้ยแตกต่างนะอ่าสังเกตอันนี้คือตัวละครระดับธรรมดาสีม่วง อันนี้คือสีทองนะครับอ่าพอเรากดรับไปเนี่ยมันก็จะหายไป ไม่ใช่ว่ามันจะการันตีได้ตัวละครสีทองตลอดนะ อันนี้เลเวลต่อไปคือ สามสิบเก้า รับได้ อ่าเนี่ยสีม่วงเห็นไหมอ่านี่สีทองตัวอะไร ยังไม่เคยเจอแสงมืดนะนะต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยเจอแสงมืดนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะ เพราะว่าผมจะเอามาทำเซลล์นะครับ เซลล์ผมมีสองตัวนะทุบได้สองตัว อ่าใครอยากได้ตัวนี้ก็เอาแต่ผมอ่ะอยากเอามากินเป็นตัวตัวแบบว่าอ่าทำตัวละครนะครับทำดาว อย่างเช่นการอัพดาวอย่างเงี้ย การอัพดาวนะครับ เนี่ยเราต้องมีตัวละครซ้ำหนึ่งตัว บวกกับตัวละครที่แบบอ่าที่มันกำหนดไว้เป็นตัวละครห้าดาวสีม่วงนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เป็นห้าดาวเนี่ยนะครับที่เป็นสีทองเนี่ยนะตามนี้เลยอีกสามตัวเพื่อขึ้นระดับไปจากห้าดาวเป็นหนึ่งดาวม่วง อะไรประมาณนี้status ก็จะขึ้นเราสามารถอัปเกรดตัวละครหรือว่า skill เนี่ยได้ระดับที่มันสูงขึ้นกว่าเดิม ยิ่งอัพดาวก็ยิ่งเก่ง แล้วก็เซลล์เนี่ยค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ละกันอ่ะแล้วก็โค้ดครับโค้ดเนี่ยผมอ่ะยังไม่เห็นว่าเขาจะแจกโค้ดตรงไหนนะ แต่ผมคิดว่าเกมจีนน่ะต้องมีโค้ด วี ไอ พี หกหกหก วี ไอ พี เจ็ดเจ็ด วี ไอ พี แปดแปดแปด ซึ่งผมใส่มาแล้ว สาม โค้ดได้ทั้งหมดเลย วี ไอ พี หกหกหก วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด วี ไอ พี แปดแปดแปด แต่ว่า วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า เนี่ยใส่แล้วไม่ได้นะ เออ หกหกหก นะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด สาม อันนี้ใส่ได้ แต่ของแจกน้อยมากนะครับ บอกตามตรงเลยว่าของแม่งแจกน้อยมากๆนะครับ แล้วก็เทคนิคการเปิดกาชานะสำหรับผมอะสำหรับผมเทคนิคการเปิดกาชาน่ะ ตัวเนี้ยปกติผมจะเอาเพชรอะไปซื้อตัวของอ่าลูกกลมๆตรงนี้ใช่ไหมเออ มันอาจจะคุ้มนะ ถ้าเราแบบเออเราเราเปิดตัวเนี้ย สมมุติเราเลือกแสงมืดอะเราเปิดห้าครั้งอะโอ้โห เกลือ เห็นไหม เกลือไหมเกลือนะ เนี่ยเกลือ ไม่ได้ตัวละครอะไรเลยนะครับ เนี่ยเปิดอีกรอบ อ่ะเกลือ คิดดูนะหกลูกนะ ลูกละหกพันใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเอาเพชรอะตัวเนี้ยมันสามารถใช้เพชรธรรมดาในการเปิดได้ ถูกไหม ใช้เพชรธรรมดาในการเปิดเนี่ยนะครับ แล้วคราวเนี้ยตัวเกมอ่ะมันจะจัดอันดับด้วย เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยตัวนี้นะครับไอ้วิสเนี่ย
それでは修行を始めるとしましょう。
มันจะมีการทำตัวละครขึ้นสีด้วย เออ มันจะมีกิจกรรมที่ถ้าวิสขึ้นเป็นสีม่วงหนึ่งดาว จะได้ไอเทมพิเศษอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ อ่ะสมมุติผมใช้เพชรเปิดนะ เนี่ยอ่าเราก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นการแข่งขันจัดอันดับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาลงตรงเนี้ยเราก็จะมีการจัดอันดับเพื่อเอาของรางวัลนะครับ ถ้าเราอยากได้ของรางวัลนะ แต่อย่างที่บอกมันก็ค่อนข้างเกลือ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับอ่าเปิดดูเกลือไหม อ่าเนี่ยสองตัว เออ ก็เลือกเอาว่าเพื่อนๆจะเลือกอันไหนนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าโอ้ยเซลตอนแรกกะว่าจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้นะ แต่ว่ามึงเซลซ้ำสามตัวเลยว่ะ แล้วเซลมันไม่ได้มันมันไม่ได้อ่อนนะ เออ มันไม่ได้อ่อนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นแหละ เพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยผมลองมา test ดูเฉยๆว่า อ่า ตัวไหนมันน่าเล่นบ้างอะไรประมาณนี้นะ เซลอ่ะก็ ค่อนข้างเก่งอ่ะอ่าส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างเก่ง อย่างเช่น skill อ่ะโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์แนวหน้านะครับ แล้วก็ติดทำให้ฝ่ายลดพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้สูงสุด ห้า ชั้น โจมตีธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นโจมตี แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูแนวหน้าแล้วขโมยอัตราบล็อกอีกฝ่าย สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill นี้บวกอัตราบล็อก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าเมื่อบล็อกสำเร็จเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าได้รับตัวของต้านทานควบคุม หกเปอร์เซ็นต์นะสามารถทับซ้อนได้ ห้า ขั้นนะครับ skill สุดท้ายเนี่ยนะครับอ่าเมื่อ skill นี้เราเต็มนะก็คือสูงสุด ห้า ชั้นใช่ไหมนะเราจะได้ร่างสมบูรณ์ก็คือเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ได้รับปริมาณ damage ของโล่เนี่ยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage พูดง่ายๆคือก็ได้พลัง barrier นะจาก damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ของตนเองนาน สอง รอบนะก็ถือว่าโอเคเป็นตัวที่ยืนได้นะแต่ส่วนตัวก็ ผมว่าทั้งกับโกฮังเนี่ยมันก็ตัวแบกทีมอะนะครับนะหลักๆคือจะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยผมบอกได้เลยว่า mechanic ของเกมอะมันหลากหลายนะลองมาอ่าน skill ดูเฮ้ยแม่งคูรูรินมันชุบเพื่อนได้ถ้ามีหมายเลขสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยโกฮังเนี่ยนะครับมีตัวของอ่าโกคูเนี่ยก็จะได้ตัวอัตราคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออแล้วก็ถ้าโกคูมีตัวของอ่าไอคูรูรินเนี่ยก็จะ skill นานขึ้นหนึ่งอะไรนู่นนี่นั่นมันก็แบบเฮ้ยส่งผลให้ตัวเกมมันก็มีอะไรให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันมีหลากหลายตัวละครและก็ตัวละครเนี่ยยังเหลืออีกเยอะนะยังยังขาดซูเปอร์ไซย่าบูนะเออยังขาดพวกอัตรานิยมอะไรอย่างเงี้ยอีกหลายๆตัวก็แบบเออนะแต่ว่าบูล่างเนี้ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะเออมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับมันดูเป็นเหมือนตัวละครรับเท้าอ่ะนะแต่ว่ามันเป็นตัวสายควบคุมนะเออก็ลองมาจัดดูนะครับไอตัวซูเปอร์ไซย่าสามเนี่ย ก็น่าเล่นเหมือนกันเท่เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันมี auto ให้เลยนะครับสมมุติเราเล่นผ่านด่านใช่ไหมนะครับเราสามารถกด auto ได้เลยนะครับอันนี้กดคูณสามหน่อยนะ เนี่ยช้างมันเอามาชนะช่วงแรกได้คือด่านอ่ะผ่านง่ายมากแต่ว่าเราจะไปติดตรงที่เลเวลอย่างเช่นถ้าเรายังไม่เลเวลยี่สิบเก้าจะไม่สามารถเล่นด่านต่อไปได้อะไรประมาณนี้ด้วยเออซึ่งตัวละครเราอ่ะยังไงก็สามารถผ่านด่านได้เว้ยเออนะเพราะว่ามันแจกตัวละครมาเก่งมากอ่ะอ่ะกดอัตโนมัติเนี่ยด่านมันก็จะ run ต่อไป run ต่อไป run ต่อไปได้เรื่อยๆด้วยนะเอออันนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ผม ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันจะมี dungeon ผจญภัยครับ แล้วก็จะเป็นตัวของเอ่ออ่านี่หอคอย หอคอยเนี่ยมันจะเป็นการไต่หอเพื่อเอาที่อัปเกรดตัวละครแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยผ่านด่านทุกๆสิบชั้น ยี่สิบ ชั้น สามสิบ ชั้นเนี่ยมันจะมีแจกของไง แต่ว่าเกมเนี้ยไม่มี เออ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าจะมีนะ เพราะว่าบางด่านแบบอ่ะบางเกมอ่ะผ่านสิบด่านหอคอยได้ใบกาชาสิบใบอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆละกัน ส่วนตัวคิดว่าถ้าใครอยากเปิดกาชากะปั้นตัวละครเยอะๆนะครับ มาเปิดตัวนี้ แต่ถ้าใครกะว่าคุณจะเอาตัวละครธาตุแสงมืดนะครับ
それでは修行、
และก็
それでは修行を始めるとしましょう。
อันดับเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยอยากเอาตัวเนี้ยนะครับ เออ แล้วก็พวกเพชรพวกของเนี่ยเอามาอัพหุ่นยนต์ระบบหุ่นยนต์เนี่ยก็ใช้เพชร สองพันเจ็ดร้อย มาเปิดตัวนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าไม่ใช่สุลต่านเนี่ยก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เออ ยกเว้นคุณจะแบบไปซื้อแพ็คนี้ได้วิชใช่ไหมอ่าแล้วก็ไปซื้อ
それでは
ตัวของแพ็ค skin มันอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ซื้อพวกเนี่ยที่อัปเกรดตัวละครอันเนี้ยนะครับธาตุแสงมืดอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวของวิชอ่ะมันจะมี มันจะมีเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันจะมีกิจกรรมอัปเกรดตัวเขาด้วยอ่ะนะครับ แล้วมันแจกของเยอะมากนะ ผมผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่อันไหนนะ เอ่อ มันจะมีกิจกรรมอัพวิช แสดงว่าหลักๆเลยเราต้องไปเปิดเอาวิชครับ เพื่ออัปเกรดตัวละคร พัฒนาตัวละคร เออ อยู่ไหนวะ อันนี้ไหมอ่านี่ครับทำวิช ถ้าเราได้วิชห้าดาวเนี่ย เราจะได้ใบกาชาอันนี้สามใบ และถ้าเราซื้อ สี่ สี่จุดเก้าเก้า เราก็จะได้ใบกาชาอีกหกใบ พร้อมกับตัวของพวกอัปเกรดตัวละครอย่างเงี้ย อ่าทำได้หนึ่งอ่าหนึ่งดาวม่วงอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสได้พวกนี้เห็นไหมเนี่ย มันจะมีโปรโมชั่นดีๆให้ซื้อนะครับนี่ ได้ของได้ของได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราปั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งวิสมันเป็นตัวละคร support ที่ดีนะ ผมว่านะครับ ดีเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกงบเนี่ย การปั้นแสงมืดเนี่ยใช้เยอะ ถ้าเป็นผมนะ ผมรู้สึกว่าวิสมันเป็น support อะถ้ามันเปลี่ยนกิจกรรมเป็นตัวละครสาย
それでは修行を始めるとしましょう。
damage หรือว่า ตัวที่สามารถทำ damage ได้นะ ถ้าเป็นแสงมืดที่ผมคิดว่าโอเคโอเคหน่อย ก็จะมีเป็นโกคู เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้ แล้วก็วิส ผมว่าจีเลนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เออ ไอแท้งสองตัวหานี่โคตรโหดเลย ลองมาอ่าน skill ดูครับ อ่า ธาตุมืดนะ ผมว่า ไอเนี่ย มันเอามายืนรับรับ damage อย่างเดียวอะนะครับ มันเหมือนเอาไปทำ damage ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ตัวละครที่เก่งนะ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่าสามตัวนี้ธาตุมืดค่อนข้างเก่งนะครับนอกนั้นก็รู้สึกเป็นตัวที่แบบต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองเก่งอะนะครับสามตัวนี้มันเก่งโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับเออก็เลยรู้สึกว่าเออมีประมาณนี้แหละที่ค่อนข้างเก่งนอกนั้นก็ลองมาอ่านดูเพราะตัวละครมันเยอะมากเออขึ้นอยู่กับดวงเลยส่วนตัวผมก็อาจจะเปิดกาชาธรรมดาเพราะว่าถ้าเรายิ่งเปิดกาชาได้เยอะนะครับเราเปิดกาชาได้เยอะเราก็จะได้แบบพวกตัวละครมาอัปเกรดตัวเองเพื่อเก่งขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่สุลต่านก็ไม่จำเป็นต้องทำแสงมืดก็ได้หลักๆคือจะประมาณนี้ละกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นเซิร์ฟสองเป็นเซิร์ฟหลักก็ได้นะเพราะว่าผมจะลองเติมเงินโดยใช้ระบบเติมเงินในตัวของเกมมันดูเพราะว่าถ้ามันแบบแจกของเยอะกว่าเราก็ไปเติมอยู่ตัวนั้นอ่ะมันจะคุ้มค่ากว่าอะไรประมาณนั้นด้วยเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ